ทองเหลืองกินนะลูก แม่ไม่ว่าอะไรหรอกกินเลย ไหนช้าหายค่ะไม่ยอมโผล่มาเลย ลอยไปไหน ทองเหลืองมาแทนค่ะ หน้าช้างก็กินอย่างนี้ค่ะ หน้าช้าง อิ่มแล้วเหรอลูก หางก็จะหายแล้วนะคะ หน้าช้างอิ่มแล้วเหรอลูก ให้พี่ทองเหลืองกินได้เหรอ ทองเหลืองนี่จะไม่ไม่ทำร้ายเด็กนะคะจะไม่ทำร้ายน้อง น้องหน้าชังค่ะ เพราะว่าน้องจ้าชังแกอ้อนเก่ง หน้าช้างหน้าช้าง หน้าช้างครับ เป็นแมวผู้ชายค่ะ ทองเหลืองแล้วก็เป็นแมวผู้ชายจะไม่น่าเก่ง จะไม่จะไม่ จะไม่รังแกเด็กค่ะทองเหลือง อิ่มแล้วเหรอลูก เปลี่ยนกันกินค่ะน้องเหลืองอิ่มแล้วเหรอลูกหืม อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้ว แมวตัวนี้ <coughs> จะไม่มูมามนะคะแมวตัวนี้จะไม่มูมาม จะเรียบร้อยมาก ยังเหลืออยู่ลูก ฮะทองเหลืองยังเหลืออยู่เนี่ยไม่กินนะลูก หืม ไม่กินเหรอ สำหรับคนรักแมวนะคะ สำหรับคนรักแมวสำหรับคนทาสแมวค่ะ มีความสงสารสัตว์ที่ เขาไม่มีที่จะอยู่ เราก็ให้เขากินได้แค่นี้ค่ะ นี่ค่ะตัวนี้ยิ่งน่าสงสารใหญ่ ตัวนี้กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะ ตัวนี้ยายพรให้กินกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน มากินมาลูกนี่แม่มีอยู่มากินมาเดี๋ยว นี่อ่ะ มากิน เขาไม่ค่อยกินอาหารกระป๋อง ผอมมากค่ะ อะไรลูก ก็หนูไม่กิน ให้หนูกินหนูไม่กิน ตัวนี้เวลาเนี่ยท้องอีกแล้วค่ะ คอกนี้คอกที่สาม โอ้ยให้ดูแผลแม่ดูแผลหน่อย ให้ดูแผลหน่อยแผลไม่หายค่ะ ค่ะ แผลไม่หายอะลูก ค่ะ ทองเหลืองนี่ทำไมมองแม่จังลูก กินนะลูกนี่ตัวนี้ผอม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 ค่ะ พอให้กินตัวนี้ ผอมมาก กินนะลูก แมวพวกนี้เขาจะกินปลาค่ะเขาจะไม่กินอาหารกระป๋องเพราะว่าแมวยายพรนี่จะไม่กินปลากินอาหารกระป๋องมาแต่เด็ก อาหารเม็ดค่ะ แต่แมวนี่เป็นแมวชนิดว่าแมวเดี๋ยว <coughs> แมวไม่มีบ้านนะคะ เขาก็จะกินพวกอาหารตามที่เขาทิ้งขยะอะไรมาเนี่ยค่ะ ยายพรเอาอาหารกระป๋องมาให้เขากินเขาก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่ค่อยกินแบบนี้ค่ะ เอาจบแค่นี้นะคะถ่ายพวก น้องแมวแมวค่ะสวัสดีค่ะ เรา ก็คนรักแมวค่ะ